บัดนี้เป็นครั้งที่ 73 ซึ่งตรงกับวันที่ 21 มกราคม 2569 ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahanto sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahanto sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahanto sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยทัพปินามะภละวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุ ระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตาวิวา เทตวาเอกมันตาทังสุเอกมันตันทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกามะกังสุสารติวเนตานิคาเหตวะอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเจตวะกีลังเจตวะปาลิคังอินทกีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตสุสุนคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปาริปุเรสันติเตตโขภควาภิกขุมันเทสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกัตตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสเนยภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนาระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทัพปิไมหาเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสตินาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัพปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสนาทาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปติติโขเตภิกขุภควโตปัจโสสุภควาเอตทะโอจาสีโลกัตมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมาหิงสา พิสัมพุโนทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกยาภิกตาเตวิชนาทภิกโวเตจะอัตตปมะกะรุงสุตวะพุทธสัสสนังเตสัมปตุระหุยานาอมุนุสานะทัสนังอเปเกสตามัทขุงสหัสสาทัสตริงสตเกสหัสนามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาอหุงทัจจสภาอภิญญายะววกิตวานันจักขุมันตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนาทภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิระเยนุปุปโสสตสหัสสาวยขาภุมา กปิโรวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกวงภิกุนังสมิติวนังชะสหัสสาเหมาวตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสัตคิราติสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปจัสสตายคณนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมันธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยนังสตสหัสสังยคนังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจัติสังราชาทตละโถภาษาสติกันทัพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามา มหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังทักขินันจัติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมปันตนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโว อินทมานาม มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจัติสังราชากุ วิรูปักโขปัสสาสตินาคณาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินทนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุวิโรตปัสสาสติยคณาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินทนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาถังสุวเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสากุวันจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิพุโตสหจันทโนกมเสโถจากกิโนมันทุ นิมันทุจะปนาโทปะมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจักันทพนโรราชาชโนสโภอคูปัญจสิโกเจวติมพรุสุริยวัชสายเตจัญญตราชโนคณภาสหราชุภิโมทมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังอัตคูนัมภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลันสตละอาคูปยคาสหายติภิยมุนาทัตลัฏฐาจะอกุณาคายสัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสภคสมิติวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามสิสุปันนโตเขมมากสิพุทโธสันหหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวัสสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปาจิตติสุจิติจาปหารโทนมุจีสหสัจจาภริปุตตนังสเพเวโรจนามกัสนาหิตวาพลิงเสนังลาหุมันทมุปาคะมุสมโยธานิพัทเตภิกุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณเทวโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาคุเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะสมาจะ ทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตนิปุรกิตวาอคูมันทวลาหากาวสุนังวสุวเสโถสโกปะคาปุริตโตทัสเสเตทัสทากายสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัตคุสาภเทวาชลามคิสิขาลิวาลิตกาจโรชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิลากูอคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากยสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาคูคูมโนปทุสิกาอัตคูหริโยเทวาเยจโรหิตวัสสิโนปรคามหาปรคาคุเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากยสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปมุขาคุเทววิจักนาสทามัตหารัคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปัจจุนโยทิสาภิวุสติทเสเตส ทัสทากายสัพเพนานันตวันนิโนอิทมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนลัมปิตกาลมาเสถาชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอคุอัตคุปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะคันชุเยจเนสติสาสหปวุฒชาติมกิลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคาตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิติมโตสหัสนังกุมโรติโสจะ โสภคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานา มหาพมาปิติตติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสราคูปัญเจกวาสวัติโนเตสัญจะมัชโตหกา หาริโตปริวริโตเตจะสัพเพอภิกเตสิเทเทเวสัพพรหมเกมรเสนาภิกมิปัสสะกันหสามันทิยายทาคันธาปันธาระเคนะมันธมัตถุโอสมันตาปริวาเรธามวุมุนจิตากุจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวนาเพระวังยัสถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสภาปิญญายาวาวกิตวานันจักุมาตตวมันทยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชนาทภิกขโวเตจะอัตตปมะกะรุงสุตวพุทธศาสนังวิตะลาเกหิปะกะมุงเนสังโลมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายะสัสสิโน โมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบนสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเม พุทธเตชัสสารัตนเตยะธรรมิกเตชาปสิทธิ ปสิเทวานารายประเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกะ คัมภีรขากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรหมชัยปสิทธิปวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคาโคลตรณิสายนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจปุตตกาลีชยชยทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงคีสุทธานามุขชาชยชยวรุณมุขะ สัตตราชยชยจัมปาทินาคากุลคันถกชยชยคัจโกนตุรง สุกระผู้ชงสีหพยคติปาชยชยวรุณะมุขยาตาชิตาชิตะเสนรีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชย ชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันติงสทา ชยชยมังกรารัญญาภวเกชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรภุชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโกจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจะกุเวโรวรุณุปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมโรทตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกายเตนะชยเตเชนะชยสุทธิภวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิพันเตปโมทิตาชยตถาสะพรหมคณามเหสิโนชยปิพุทธสาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยปิพุทธสาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชยปิพุทธสาสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถานัคคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสิริมโตยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถาสะพรหมคณามเหสิโนชยันโตปฏิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุจิยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิกตาทิคายุกาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินะศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหากาโรคาจุปภวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามาสุตตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนากะปินทิกันสะอรเมตตะโกภควาภิโกมันเตสิภคะ ภิกขโวติ ภัททันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะ สาธาตุ ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา ติกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตนิกโรติ สัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะ สาธาตุ ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา จิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะ สาธาตุ ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมานัตติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตนิกโรติ สัพเพธัมมานัตติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาเต ภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาที่ตั้งนานวาคมยานะปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาทิตังปหินันตาปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนังจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกรัตติสันโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของว่าตัว ว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมะยามาริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิ ตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดถอนเขาทิ้งเสียแล้วอธิเทเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ